สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูลูกน้ำเช่นเคยนะคะเด็กๆในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยอะไรคะใช่แล้วค่ะนั่นก็คือผักและผลไม้นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ยังเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ด้วยนะคะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็จะมีเรื่องใหม่นะคะ มาให้เด็กได้เรียนกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องประโยชน์ของผักและผลไม้นั่นเองค่ะเด็กอยากเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กอยากเรียนแล้วนะคะ เราไปเรียนกันพร้อมๆเลยค่ะ ค่ะเราก็มาเรียนรู้ของประโยชน์ผักแล้วก็ผลไม้กันเลยนะคะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของผักและผลไม้นะคะ มีทั้งหมดกี่สีคะเด็กเห็นไหมคะมีทั้งหมด 5 สีนั่นเองค่ะนั่นก็คือสีเขียว สีเหลืองหรือสีส้ม แล้วก็สีแดง สีม่วง แล้วก็สีขาวกับสีน้ำตาลนั่นเองค่ะเรามาเรียนรู้กันที่สีเขียวเลยนะคะเด็กๆ สีเขียวนะคะก็จะช่วยในเรื่องการมองเห็นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะมีวิตามิน A นั่นเองค่ะ ข้อ2นะคะก็ยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็แผลเป็นลดอาหารแล้วก็ภูมิแพ้ของร่างกายของเราต่างๆด้วยค่ะ ข้อ3นะคะช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดีด้วยค่ะ ข้อ4นะคะช่วยสร้างพลังงานนะคะ ให้แก่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้จักไหมคะว่าผักสีเขียวและผลไม้สีเขียวนั้นมีอะไรบ้างคะใช่แล้วค่ะก็จะมีกีวีอะโวคาโดฝรั่งนะคะ แล้วเช่นผักนะคะก็จะมีบรอกโคลีแตงกวา ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดขาวนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องสีของสีเหลืองหรือสีส้มกันบ้างค่ะข้อหนึ่งนะคะก็จะมีวิตามินซีนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเรานะคะ ให้สวยงามด้วยค่ะ ข้อ2นะคะ ช่วยป้องกันนะคะให้ไม่ให้เกิดแบบเลือดออกตามไรฟันอีกด้วยค่ะ ข้อ3นะคะ ช่วยในเรื่องการบำรุงของดวงตาของเราด้วยค่ะ ข้อ4นะคะ ช่วยส่งเสริมแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ของเราดีขึ้นค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผักและผลไม้ที่มีสีเหลืองกับสีส้มนั้นมีอะไรบ้างคะยกตัวอย่างของผักก่อนนะคะ ก็จะมีแครอทนะคะ หรือก็ฟักทองนั่นเองค่ะ ส่วนผลไม้นะคะก็จะเป็นส้ม กล้วย มะละกอนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเรียนรู้กันที่สีแดงกันบ้างค่ะ สีแดงนะคะก็ช่วยในการป้องกันนะคะในโรคของความจำเสื่อมนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังช่วยลดไขมันนะคะในเส้นเลือด แล้วก็ยังช่วยให้เด็กๆนะคะ มีผิวพรรณที่สดใสด้วยค่ะ แล้วก็ยังช่วยให้ลดรอยแผลเป็นให้จางลงอีกด้วยค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าผลไม้และผักที่มีสีแดงมีอะไรบ้างคะ เราก็มารู้กันในของผลไม้กันก่อนนะคะ ผลไม้นะคะที่มีสีแดงนะคะก็จะมีเชอร์รี่ สตรอเบอรี่ ทับทิม ชมพู่นั่นเองค่ะ ส่วนผักนะคะที่เป็นสีแดงนะคะก็จะมีมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาเรียนรู้ของสีม่วงกันบ้างค่ะเด็กๆ สีม่วงนะคะก็ยังช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ ให้ไม่ให้แตกต่างนะคะ หรือว่าเกิดความเงาดำนั่นเองค่ะสองนะคะยังช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวนั่นเองค่ะ ข้อ3นะคะยังเพิ่มความสามารถในการมองเห็นอีกด้วยค่ะ ข้อ4นะคะก็ยังช่วยยับยั้งอาการนะคะของอาหารเป็นพิษอีกด้วยค่ะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าผักและผลไม้นะคะที่มีสีม่วงนั้นมีอะไรบ้างคะ เราก็มาเรียนรู้กันที่ผลไม้กันก่อนเลยนะคะ ผลไม้นะคะก็จะมีอะไรบ้างคะ องุ่น แล้วก็มังคุด แล้วก็ลูกหม่อนใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็เป็นผักล่ะคะ ผักนะคะก็จะมีกะหล่ำม่วงนะคะ แล้วก็มะเขือม่วงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาเรียนรู้กันที่สีสุดท้ายกันบ้างค่ะเด็กๆ สีขาวหรือสีน้ำตาลนั่นเองค่ะหนึ่งนะคะก็ยังมีวิตามินอ e นั่นเองค่ะ ข้อ2นะคะ ก็ยังช่วยลดอาการปวดตามข้อนั่นเองค่ะ ข้อ3นะคะช่วยยับยั้งนะคะคือน้ำตาลในเลือดนั่นเองค่ะ ข้อ4นะคะ มีฤทธิ์นะคะในการต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็รู้ไหมคะว่า ผักและผลไม้อะไรบ้างคะที่มีสีขาวและสีน้ำตาลคะ เราก็มาเรียนรู้กันที่ผลไม้กันก่อนเลยนะคะเด็กๆ ผลไม้นะคะก็จะมีมะขามนะคะ แล้วผักล่ะคะ ผักก็จะมีกระเทียม เห็ด แล้วก็มันฝรั่งเทศนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูน้ำนะคะก็มีการบ้านนะคะมาให้เด็กหนึ่งชิ้นนั่นเองค่ะ นั่นก็คือนะคะให้เด็กนะคะบอกนะคะผักผลไม้นะคะ ตามสีที่เด็กๆชอบนะคะมาหนึ่งสีนะคะ อย่างเช่นครูน้ำนะคะชอบสีเขียวนั่นเองค่ะ ผักที่คุณครูน้ำชอบนะคะ นั่นก็คือผักบุ้งนั่นเองค่ะ แล้วก็ผลไม้ที่คุณครูลูกน้ำชอบนะคะ ก็จะเป็นกีวีนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องของประโยชน์ผลไม้และก็ผักกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆก็ได้เรียนรู้ของผักและผลไม้ของแต่ละสีกันไปแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองมาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะหนึ่งนะคะก็จะมีสีเขียวสองนะคะนั่นก็คือสีเหลืองหรือสีส้มนั่นเองค่ะสามนะคะนั่นก็คือสีแดงสี่นะคะคือสีม่วง ห้านะคะคือสีขาวกับสีน้ำตาลนั่นเองค่ะค่ะวันนี้นะคะครูลูกน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในวันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย